สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Big Six Premier League เจาะแท็กติกโดยอ้ำฟุตบอลจีเนียส เว็บเดียวที่เรามั่นใจตามไลน์แอดด้านล่างที่คุณเห็น ถ้าใครสนใจกดเข้าไปลุยกันได้เลย
เปิดเกมมานี้มีเรื่องสนุกเรื่องหนึ่งเหมือนกันที่อยากจะให้ดูนะครับคือเปิดเกมมานะครับผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ kick off มาเสร็จปุ๊บแล้วผู้รักษาประตูขึ้นมาเล่นบอลแรกนะแรมสเดลขึ้นมาจ่ายบอลแรกว่ะนะครับโอ้ว้าวนะครับเปิดกลับหลังคืนไปให้แรมสเดลนะครับแล้วแรมสเดลออกมาเปิดบอลแรกยาวคือมึงออกมาเล่นไกลจัดนะครับนี่มึงนี่ sweeper หรือเปล่านะครับไม่ใช่โกแล้วนะครับอ่ะมาดูแท็กติกการไก่แท็กติกนะครับแท็กติกอาร์เซนอลเนี่ยในช่วง 30 นาทีแรกเป็นอะไรที่สวยงามและผมสนุกกับเกมมากๆดูแท็กติกของอาร์เซนอลเกมรุกของอาร์เซนอลการเล่นสวยงามมากๆจังหวะนี้นะครับอาร์เซนอลพยายามขึ้นเกมเนี่ยแหละบอลแรกก็เป็นบอลยาวต่อจากนั้นก็พยายามเล่นบอลกันพยายามชิ่งบอลกันซ้อมตั้งก็พยายามวิ่งไล่อยู่ครับแต่ก็หาบอลไม่เจออาร์เซนอลก็ control เกมไว้นะครับแต่ผมชอบจังหวะนี้คือเป็นการพยายามจะขึ้นไปทางซ้ายของสนามก่อนพยายามจะขึ้นไปทางซ้ายของสนามไปที่โทมิยาสึก่อนนะครับแล้วเหมือนจะมีตัววิ่งมีอะไรนะครับปรากฏว่าไม่ไปต่อโดนบีบก็คายคืนกลับมาแต่พอเปลี่ยนกลับมาเบนไวท์ปุ๊บเนี่ยมันเป็นการจ่ายบอลจากซ้ายมาขวาตามลูกศรด้านล่างแล้วพอมาถึงขวาเสร็จปุ๊บเบนไวท์เนี่ยวางบอลยาวเปลี่ยนไปซ้ายอีกทีนึงครับก็คือมันเป็นการจากซ้ายมาขวาจากขวาเนี่ยวิ่งไปซ้ายนะครับมันเป็น diagonal pass หรือว่าการจ่ายทะแยงมุมซึ่งการที่คุณจ่ายบอลจาก ขวาไปซ้ายไปถึงโทมิยาสึเนี่ยแผงเกมรับของคู่แข่งเขาก็โดนวิ่งโดนล่อวิ่งไปทางฝั่งซ้ายของสนามแต่พอวิ่งล่อไปฝั่งซ้ายของสนามปุ๊บขึ้นไม่ได้รูช่องมาไม่พอดีก็จ่ายวนกลับมาทางขวาอย่างรวดเร็วเพื่อให้ทางเกมรับของทางซานตัสต้องวิ่งนะครับในระยะทางไกลๆมาเนี่ยเพื่อจะมา cover พื้นที่ cover ไม่ทันแบบนี้ ทางเบนไวท์ก็มีเวลากับลูกบอลมากๆนะครับก็เลยสาดบอลย้อนสอนกลับไปอีกให้มึงวิ่งกันอีกนะครับคือเหมือนเทนนิสอะเข้าใจปะเหมือนคุณโยกอะคุณโยกการตีเทนนิสก็คือตีไปมุมซ้ายตีเข้าด้านหลังคอร์ตมุมซ้ายมุมขวามุมซ้ายมุมขวาให้คู่แข่งวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้นะครับผมชอบเรื่องนี้ที่อาร์เซนอลทำในครึ่งแรกแล้วซ้อมตั้นหัวหมุนมากนะครับแล้วบอลแบบบอลแรกๆของอาร์เซนอลเนี่ยเบนไวท์นะครับเล่นดีหลายจังหวะมากนะครับทั้งจังหวะเข้าสกัดจังหวะแย่งบอลจังหวะ ซ้ำตั้งกำลังจะขึ้นมาอยู่เบนไวท์มาสกัดโป๊ะหลุดออกจากเท้าเลยเหนือเหนือเลยนะครับมาขึ้นมาเสร็จปุ๊บพอบอลขึ้นมาได้ปุ๊บวางบอลยาวแม่งวางไกลมากนะครับทะแยงมุมสุดซอยเลยฮะสุดซอยไปเลยนะครับปรากฏมาติเนลลี่เอาบอลลงได้แบบเป๊ะมากแม่นยำมากแล้วก็เกมมันก็เริ่มเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายจากครึ่งสนามอะจ่ายเข้าพื้นที่สุดท้ายด้วยการจ่ายครั้งเดียวแบบนี้ผมบอกให้นะว่าเรื่องพวกนี้คือเรื่องที่มันดีมากเลยนะครับแฟนอาร์เซนอลอย่าไปมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดานะว่าเฮ้ยคุณมีกองหลังตัวหนึ่งที่แบบว่าจ่ายทะแยงมุมแม่นๆได้ให้เป็นเรื่องปกติไม่ใช่นะครับไม่ใช่กองหลังทุกคนจะสามารถจ่ายบอลทะแยงมุมแบบนี้แล้วก็แม่นยำแบบนี้ผมบอกให้แม้กระทั่งราฟาเอลวารานของแมนยูที่หลายคนชอบมากๆผมก็ชอบมากๆเนี่ยราฟาเอลวารานก็ไม่ได้มีจุดเด่นขนาดที่ว่าเขาสามารถจ่ายทะแยงมุมไกลๆแบบนี้ได้ขนาดนี้แล้วตกลงอยู่ในสนามนะครับมันไม่ได้เป็นทักษะที่แบบใครก็ทำได้อะเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่คุณควรจะแบบรู้สึกดีนะครับกับมันว่าโอเคอันนี้เกมรับใช้ได้มากเกมเรื่องของการคืบเขาเรียกการคืบหน้าบอลทักษะในการ progress บอลหรือคืบหน้าบอลด้วยการจ่ายบอลนะครับแบบเนี้ยระยะแบบ 40-50 50 หลาแบบนี้แล้วคุณจ่ายได้เนี่ยถือว่าต้องยกนิ้วให้นะ ทุก play ที่เป็นแบบนี้โค้ชเขามองนะครับแล้วตามสถิตินี่คือถือว่ายอดเยี่ยมมาก ผมถึงเอามาให้ดู แต่ผมรู้ว่าหลายหลายคนเลยครับที่จะมองว่ามันก็เป็นเรื่องปกติก็แค่เปลี่ยนแกนไปนะครับ ซึ่ง มันก็แล้วแต่มุมมองแต่ผมอาจจะชอบมากๆแบบนี้นะครับเพราะมันเป็นการเล่นข้ามโซนที่คุณไม่ต้องไปผ่านโซนตรงกลางตรงไหนเลย แต่บอลมันเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายแบบไม่มีตัวประกบ ถ้าคุณจ่ายไปให้ทางบุกโยซาก้าด้านข้างมันมีตัวขนานมันมีแบ็ควิ่งตาม แต่คุณจ่ายไกลๆไปเนี่ยนะครับคือแบ็ควิงแบ็คคู่แข่งเนี่ยหรือแบ็คซ้ายแบ็คขวาคู่แข่งเขาหุบเข้ามานะครับเขาหุบเข้ามาด้านในนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวกว้างมันว่างอยู่แบบนี้นะครับมันก็เลยมันเป็นเรื่องที่ดีอ่ะที่มันมีตัวที่มองหามองเห็นแล้วก็ส่งบอลไปถึงได้นะครับขึ้นมาทางฝั่งขวาใช้ปีก2ฝั่งนะครับในการกดคู่แข่งบุกโยซาก้าก็จี๊ดจ๊าดนะครับแล้วก็มีลูกเปิดดีๆให้เห็นนะครับแต่ไม่เยอะมากหรอกแต่ก็ไม่เขาเรียกว่าไม่ได้น้อยนะแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าลูกนี้แม่งเฉี่ยวเท้าของทางกาเบรียลมากันเยสไปนิดเดียวนะครับนี่คือเท้าสตั๊ดของรองเท้าสตั๊ดของมากันเยสและนั่นคือลูกบอลซึ่งแม่งอยู่ห่างกันแค่ไม่กี่นิ้วนะครับคือมันแบบมันสูงไปนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับนะก็น่าเสียดายนะครับคือนี่คือความใกล้นะครับและที่ผมบอกว่าความฉลาดของปาเตความ boss ของปาเตนะครับมัน dominate แดนกลางให้กับทางอาร์เซนอลได้ดีมากจังหวะการเคลื่อนตัวในการเข้าหาพื้นที่ว่างของปาเตแม่งคือสุดยอด แล้วบอลจ่ายมาที่ปาเตลูกนี้นะครับมันเป็นการจ่ายเข้ามาที่การเคลื่อนที่มันเป็นการจ่ายบอลเข้าหาปาเต ซึ่งเคลื่อนที่เข้าหาพื้นที่ว่าง เพื่อสร้างโอกาสให้กับทีมพอปาเตเข้าพื้นที่ตรงนี้แล้วบอลมาถึงปาเตปุ๊บพื้นที่มันเปิดครับมันเปิดเสร็จปาเตก็ลากขึ้นไปได้เลยอ่ะนะครับนะเนี่ยนาทีที่4เนี่ยมันมีแต่จังหวะปาเตที่ผม save มาเพราะว่าเขาเล่นดีมากๆครับมันมีจังหวะเด่นทุกช็อตทุก play เลยที่เขาเล่นน่ะนิ่งๆเลยครับแบบสงบมากเล่นแบบเหมือนไม่ต้องใช้ความพยายามอ่ะนะครับเล่นแบบง่ายๆนะครับจับบอลนะครับเลือกตัวที่ว่างนะครับเนี่ยจ่ายบอลแนวดิ่งกัน3จังหวะแบบนี้มีคนคุมปาเตอยู่2คนปาเตรับบอลนะครับแล้วเลือกที่จะไม่ได้ปล่อยบอลง่ายก็คือคืนหลังหรือออกด้านหลังไปให้ซาลิบา หรือออกด้านกว้าง แต่พยายามเล่นบอลยากๆให้มันเป็นบอล vertical แนวดิ่งขึ้นไปอีกนะครับแบบนี้นะครับเล่นบอลยากๆส่งต่อไปให้ทางกาชาก้าซึ่งอยู่ใน pocket ที่ดีมากๆ วันนี้นะปาเตเล่นเหมือนเป็นเบอร์ก็คือปาเตเล่นเป็นเบอร์ 6 ที่ยืนตัวต่ำกว่านะบชาก้ากับโอเดกาก็เป็นเบอร์ 8 คู่ 2 คนก็จะประจำตำแหน่งอยู่ด้านหน้ากองหลังในพื้นที่ pocket ตรงนี้แล้วพอปาเตเอาตัวเองขึ้นมาเพื่อมาดึงจังหวะดึงตัวประกบนะครับให้มาบีบที่ตัวเองพอตัวประกบวิ่งมาบีบปาเตพื้นที่ที่มันอยู่รอบๆหลังปาเตมันก็โล่งขึ้นนะครับพอโล่งขึ้นปาเตเขาดึงจังหวะไว้แล้วก็รอให้คู่แข่งเข้ามาใกล้ตัวเองที่สุดก่อนอ่ะแล้วค่อยปล่อยบอลต่อไปให้เพื่อนเพื่อนก็จะมีพื้นที่อยู่ด้านหน้าโล่งมากแล้วพอเขาทำเรื่องนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะพอมิดฟิลด์ตัวรับของคู่แข่งอย่างดิอาโลเนี่ยนะครับนะพอดิอาโลกระโดดออกมานะครับวอร์ดพราวส์ก็อยู่ห่างเพราะฉะนั้นโกเดกาดก็เลยโล่งมากๆเลยครับมันก็เลยกลายเป็นการชาก้าเนี่ยถึงแม้ว่าจะยังไม่โล่งมากเนี่ยนะครับแต่ว่าก็อยู่ในพื้นที่ที่ปาเตดึงความสนใจไปให้หมดแล้วอะแล้วปล่อยบอลที่แบบมาในจังหวะที่ดีมากๆให้กับเขาแล้วอะการชาก้าก็มองเรื่องนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็รู้เลยว่าเขามีเวลามากพอที่จะจ่ายไปให้เพื่อนคนอื่นเล่นต่อได้ทันทีแบบมีคุณภาพมากๆครับไม่โดนเร่งการจ่ายนะโอเดกาดก็เลยได้ในลักษณะการเล่นการเขาเรียกว่าในการโอเดกาดก็เลยได้พื้นที่ในการดึงกองหลังในการดึงความสนใจของตัวประกบ นะครับไปนะครับเพราะฉะนั้นช็อตเนี้ยทางกรานิตชาก้ารับบอลในพื้นที่ที่โคตรอันตรายหน้า pocket แล้วมีตัวให้เลือกเนี่ย2ตัวด้วยกัน ก็คือโอเดกาที่อยู่ตัวกว้างเมื่อกี้นี้ซึ่งโล่งมากเลยนะ กับอีกตัวหนึ่งคือกาเบรียลเคซุสครับที่กำลังพิงอยู่กับกองหลังนะครับแล้วก็พยายามที่จะเอาชนะอยู่นะครับซึ่งก็เบียดเอาชนะซาลิซูแบบพลิกเหลี่ยมเอาชนะซาลิซูไปได้ แล้วบอลมันก็เลยกลายเป็นบอล vertical เนี่ยจากปาเตมาที่ชาก้าชาก้าก็ทำเรื่องเดียวกันอีก คือรอตัวประกบให้วิ่งมาหาตัวเอง แล้วรอให้เพื่อนเนี่ยวิ่งทำทางแล้วค่อยปล่อยไปในจังหวะที่ดีมากๆเลยนะครับดีมากเลยคือโอเดกาดก็ทำหน้าที่ตัวเองได้ดีมากยืนล่อไว้แบ็กก็ต้องวิ่งไปประกบนะครับแบบเนี้ยแล้วจ่ายจังหวะชิงเหลี่ยมโคตรโคตรดีอ่ะคือแบบเหนือมากลูกที่เสียดายมากนะครับที่ไม่เป็นประตูนะครับมันไปยิงเหมือนพลิกไปเสร็จปุ๊บแล้วโดนแซะได้จังหวะสุดท้ายนะครับแล้วก็เป็นทางกานิชาก้ามาตะบันมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมาตะบันยิงเข้าไปแบบบอลมันไปถึงทางชาก้าแล้วได้คืนมาได้ยิงอ่ะวางเท้าดีมากเกมรุกของอาร์เซนอลในช่วงต้นน่ะมันค่อนข้างเห็นชัดเลยว่า มันขี่ทางเซาแธมป์ตันเละเลยอะครับคือพื้นที่เปิดเยอะมากเนี่ยคุณดูพื้นที่ว่างที่เซาแธมป์ตันเปิดไว้ให้ทางอาร์เซนอลอ่ะพื้นที่เห็นไหมครับในวงกลมทั้งหลายเนี่ยแม่งคือพื้นที่หมดเลยนะเว้ยนี่ผมไม่ได้วงกลมข้างหลังไว้ให้เนี่ยหน้าโอเดกาดก็เนี่ยรอบตัวโอเดกาดคือพื้นที่หลังเคซุสคือพื้นที่เขาปิดจัดการพื้นที่ไม่ได้เลยครับแล้วแต่อาร์เซนอลเสียดายตรงจุดนี้คืออาร์เซนอลจบอ่ะก่อนจะได้ประตูแรกอ่ะอาร์เซนอลก็ควรจะได้ประตูหลายครั้งแล้วทำไม่ได้ หลังจากได้ประตูแรกอาร์เซนอลก็ควรจะได้ประตูที่ 2 หลายครั้งแล้วก็ทำไม่ได้นี่ครับคือจุดที่อาจจะต้องตำหนิเรื่องเดียวก็คือว่าในพื้นที่สุดท้ายนะครับมันไม่เฉียบขาดพอที่จะปิดเกมอาร์เซนอลควรปิดเกมตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วปกติอาร์เซนอลจะปิดเกมตั้งแต่ครึ่งแรกเลยครับ2-0อะไรแบบนี้มันจะเป็นงานสบายหน่อยนะครับแต่มันไม่ใช่ถึงขนาดว่าอาร์เซนอลเนี่ยคือแย่เลยแล้วสู้เซาแธมป์ตันไม่ได้ไม่ใช่เลยนะครับกลับกันด้วยซ้ำผมว่าอาร์เซนอลเนี่ยแฟนอาร์เซนอลแค่รอลุ้นว่าเมื่อไหร่จะได้ประตูที่ 2 เกมครึ่งแรกในการเล่นเกมรับเนี่ยนะครับคือคุณขึ้นไปเนี่ยนะครับเล่น 4-1-4-1 เลยอะบีบสูงแบบ 4-1-4-1 นะครับไปกันเนี่ยคือ 6 คน 6 คนคือกองหน้า 1 คน กองกลาง 4 คนนะครับใช้เป็นทางกาเบรียลเมาร์ติเนลลี่ กรานิตชาก้า โอเดกาดแล้วก็บุกโยซาก้า ไล่เป็นแผง 4 เลยนะครับ ไล่ขึ้นไปเลยใช้ 5 ตัวขึ้นไปแถมบอสครับ อย่างปาเต ไปเลยน้อง เดี๋ยวพี่คุมหลังให้ไอ้พื้นที่ว่างด้านหลังมิดฟิลด์ทั้งหมดแต่ปาเตดูแลคนเดียว คุณนึกภาพนะปาเตดูแลทั้งหมดตรงนี้คนเดียวเลยนะ ไม่ว่าจะมาซ้ายมาขวา ตัด intercept บอลได้ไม่รู้กี่ครั้ง ตัดบอลกระโดดพุ่งเข้าตัดบอลจังหวะสุดท้าย และให้ทีมบุกต่อได้ไม่รู้กี่ครั้งไม่รู้กี่ครั้ง ไปแย่งบอล2ต่อมานะครับทำให้อาร์เซนอลเนี่ยมีระลอกเกมรุกที่มันต่อเนื่องมาก จนผมมาแค่นั่งรอดูว่าเมื่อไหร่จะได้ประตูแรก พอได้ประตูแรกเสร็จปุ๊บผมก็นั่งแค่คิดว่าเมื่อไหร่อาร์เซนอลจะยิงประตูที่ 2 แค่นั้นเลยนะ เพราะว่าอาร์เซนอลเล่นดีมากๆครับ โดยเฉพาะในครึ่งแรกว่าตอนที่แรงมันยังเต็มที่อยู่แล้วนักเตะทุกคนวิ่งอ่ะนักเตะทุกคนวิ่งไล่บีบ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 สูงถึงผู้รักษาประตูนะครับใช้แรงเต็มที่นะครับถ้ากองหน้าถึงผู้รักษาประตูแล้วครับแล้วตัวรุก4คนวิ่งไล่อยู่แล้วทางซ้ายเป็นมาร์ติเนลลี่ตรงกลางเป็นชาก้ามาโอเดกาดเนี่ยแล้วก็มาบุกโยซาก้าเนี่ยนะครับแบ็คสำคัญมากเลยครับว่าแบ็คต้องขึ้นมาด้วย ถ้าแบ็คไม่ขึ้นมาอีก 4-5 ตัวที่วิ่งขึ้นไปนี่เสียเปล่าถูกไหมครับเบนไวท์มาพอเบนไวท์มามันก็หลุดหลายจังหวะเลยมีจังหวะที่ประกบติดด้วยนะครับไม่ใช่จังหวะอยู่ห่างนี้ด้วยจังหวะแบบเบนไวท์จี้วิ่งเข้ามาประกบติดเลยโอเคต้องคืนหลัง ต้องคือหลังกลับไปแล้วไปเริ่มตั้งมาใหม่เกมเซาแธมป์ตันกว่าจะขึ้นได้ช้าขึ้นช้าหรือขึ้นเข้าไปในพื้นที่ที่อาร์เซนอลต้องการอ่ะส่งกันไปในพื้นที่ที่แคบลงเรื่อยๆอาร์เซนอลบีบเข้าไปสุดท้ายเตะทิ้งมากองหลังเก็บบอลได้ปาเตตั้งเกมบุกใหม่มันเป็นเกมของอาร์เซนอลแบบ one way มากนะ one way แบบ 100% คือคุณควรจะได้ประตูหลายครั้งมากๆอ่ะนะในมุมมองผมอ่ะลูกที่จ่ายลูกเมื่อกี้ลูกที่2นะครับโจมตีเข้าใส่ pocket หน้ากองหลังของทางเซาแธมป์ตันเนี่ยโดยการที่มีตัวเลือกเยอะมากๆเลย บอลแนวดิ่งขึ้นมาพลิกไปดีมากนะครับ ชาก้าเด่นนะครับ ปาเตเด่นมากนะครับ เกมรับเด่นมาก โอเดกาดเพื่อหาพื้นที่ว่างดีมากนะกาเบรียลเคซุสก็เข้าตำแหน่งดีมาก คือมันควรจะมีประตูมากๆเลยเว้ย เพราะเซาแธมป์ตันตั้งเกมไม่ได้เลย แล้วจัดการพื้นที่ไม่ได้ คุณดูดิมันมีนักเตะเซาแธมป์ตันตรงไหนอะดูเกมดู shape เกมรับเซาแธมป์ตันดิครับ ข้างหลังนี่เหลือ 2 คน แล้วก็ฉีกออกมาเป็นอีกคนนึง เขาเจอผู้เล่นอาร์เซนอล3คนอยู่รอบตัวครับ ทั้งกาเบรียลเคซุส ทั้งโอเดกาดแล้วก็ทั้งบุกโยซาก้า คือแม่งโล่งมากอะมันโล่งจนแบบว่าไม่มีสกอร์นี่คือแปลกใจอะลูกแบบเนี้ยมันเรื่องมันนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆแบบเนี้ยนะครับที่มันแบบขาดหายไปคือคำถามอย่างเงี้ย คือคุณไม่เป็นประตูได้ยังไง ตำแหน่งการบุกนะครับ อัดตัวรุกเข้าไปในกรอบเขตโทษ 5 คนตลอดเวลา โทมิยาสึเติม overlap ขึ้นไป ไปกับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับ โอเดกาดเข้าประจำตำแหน่งแล้วโล่งอีกแล้วเห็นไหมโล่งบ่อยมากคือนัดเนี้ยผมงงว่าคือคุณไม่มองหาโอเดกาดกันได้ยังไงอะนะครับเพราะว่าโอเดกาดนี่เป็นคนที่หาตำแหน่งดีมากๆเลยหาตำแหน่ง unmarked ดีมากๆแล้วผู้เล่นเซาแธมป์ตันไม่มีใครสนใจเลยนะครับไม่มีใครสนใจเลยคุณดู 1 2 3 4 5 6 ตัวแม่งมองแต่ลูกบอลอย่างเดียวไม่มีใครสนใจข้างหลังเลยว่าไอ้ข้างหลังเนี่ยโดน overload อยู่โดน outnumber อยู่โดนจำนวนผู้เล่นมากกว่าโถมเข้าใส่อยู่3ต่อ2อย่างเงี้ยเนี่ยนั่งผมก็นั่งดูแบบโอเคหรือว่าโอเคแหละตรงกลางเจมส์วอร์ดพราวส์เดียโลมึงไม่สนใจเลย ยืนอะไรกันไม่รู้แบบกันไม่ได้เลยคือด้านหลังมีคนรอซ้ำอีก 2 คนนะครับบุกุโยทางกานิชาก้าก็รู้แล้วว่าพอทางโทมิยาสึเนี่ยเติมสูงขึ้นไปเนี่ยเป็น 5 เขาก็ไม่ต้องเข้า in the box แล้วเขาลงต่ำมาครับมายืนเป็น 3-2-5 มายืนในแผน 3-2-5 ก็คือกองหลัง 3 คนมิดฟิลด์ตัวรับ 2 คน แล้วตัวรุก 5 คน คือมัน flow มากมัน fluid มันลื่นไหลมากแผนการเล่นของอาร์เซนอลการขยับตัวการสลับตำแหน่ง มันลื่นไหลมาก แล้วมันมีพื้นที่ว่างเยอะมากเลยเว้ยผมไม่ตำหนิครึ่งหลังเลยเพราะว่าครึ่งหลังนี่แม่งอาร์เซนอลหมดแรงเล่น ถ้าจะตำหนิคือครึ่งแรกคุณยิงประตูเดียวได้ยังไง นั่นคือสิ่งที่มันควรจะต้องถูกคุยมากกว่าว่า มันควรปิดเกมได้แล้วอ่ะมันคือ 2-0 3-0 ได้แล้วอ่ะว่าโล่งขนาดนี้พื้นที่ถูกไหมครับเนี่ยแล้วลูกที่ได้ประตู 1-0 คุณดูพื้นที่ว่างระหว่างกองหลังกับกองกลางของเซาแธมป์ตันเยอะแยะมาก นี่คุณเล่น 4-5-1 นะ เอ้ย 5-4-1 โทษที นี่คุณเล่น 5-4-1 นะ แต่มันเป็นแผนที่พอตเตอร์อ่ะโดนแมนยูเล่น 5-4-1 แบบนี้นะครับ แล้วพอตเตอร์โดนแมนยูใช้กองกลางโถมเข้าไปแบบนี้เสียเปรียบ เพราะกองกลางมันมีแค่ 2 คน มันก็เลยทำให้กลาง 3 คนของทางนี่เกมนี้แม่งเหมือนกับ replicate หรือว่าทำแบบเป็นภาพจำภาพซ้อน ของเกมแมนยูกับทางเชลซีเมื่อคืนเลย ปัญหาแท็กติกเดียวกันเลยนะครับ คืออาร์เตต้าเล่นแผนก็ไม่ต่างอะไรจากเทนฮากอะ possession อะนะครับแล้วใช้กลาง 3 คน เบอร์ 8 คู่ แมนยูใช้อีริกเซนบรูโน่นะครับ อาร์เตต้าใช้ ทางอาร์เซนอลใช้ชาก้ากับโอเดกามิดฟิลด์ตัวรับแมนยูมีคาเซมิโร่อาร์เซนอลมีทางโทมัสปาเตยืนต่ำให้เพราะฉะนั้นถ้า3มิดฟิลด์3คนชาก้าโอเดกาปาเตมันก็ overload ตรงกลางของเจมส์วอร์ดพราวส์กับเดียโลสบายๆอยู่แล้ว ถ้ากองหน้าคุณไม่ลงมาแพ็กอะแล้วกองหน้าอาร์เซนอลไม่ได้ลงมาไอ้กองหน้าซาตันไม่ได้ลงมาช่วยแพ็กขนาดนั้นไงเห็นปะเพราะฉะนั้นเนี่ยสองคนเนี่ยก็ต้องมีหน้าที่ในการเล่นเกมรับ แต่พอเล่นเกมรับปุ๊บเนี่ยปาเตก็จะได้เติมสูงขึ้นมาครับแล้วก็จะโล่งโล่งมากๆแต่ลูกเนี้ยยังไม่ต้องถึงขนาดมือปาเตไปเลยนะครับลูกนี้เล่นชิ่ง 1-2 กันดีมากแล้วแบ็คของทางซาตันก็หลุดปล่อยให้ทาง เบนไวท์อ่ะได้เติมเข้ามาจนสุดเส้นอ่ะนะครับเนี่ย1-2แล้วเปิดกลับเข้าไปพื้นที่ว่างตรงหน้ากองหลังอ่ะนะครับที่วิ่งถลำไปแล้วเข้าไปใกล้ประตูมากขึ้น พื้นที่หน้ากองหลังก็จะเปิดออกกว้างขึ้นอีกนะครับเนี่ยดูจังหวะการเปิดอ่ะเขาเปิดย้อนดีมากเบนไวท์เนี่ยเห็นไหมผมบอกจนถึงเนี่ยนาที11เนี่ยที่อาร์เซนอลได้ประตูขึ้นนำเนี่ยเบนไวท์เด่นมากๆเลยนะครับเล่นถูกจังหวะเล่นดีจ่ายบอลแม่นเปิดบอลแม่นต้องชมเลยนะครับนะเพราะหลายครั้งเนี่ยตัวเกมรุกขึ้นมาเนี่ยริมเส้นอ่ะไม่ใช่ทุกครั้งนะครับที่จะสามารถเปิดบอลโค้งไปที่เป้าหมายจุดนัดพบได้ ช่องมันแค่นี้เดียวแต่ด้วยแผนแท็กติกที่อาร์เตต้าน่าจะวางมาจู่โจมพื้นที่ของมิดฟิลด์2คนนะถ้าคุณดูว่าแผงหลัง4คนมีมิดฟิลด์อยู่2คนเนี่ยนะครับนะมิดฟิลด์อีกคนเดียโลลงไม่ทันด้วยซ้ำนะครับเนี่ยวิงแบ็กต้องวิ่งเข้ามาช่วยนะครับแต่ว่าสำคัญคือตัวกานิชาก้าโล่งโล่งแบบไม่มีใครประกบขอแค่จ่ายแม่นๆมาถึงเขาได้ก็เป็นประตูแล้วชาก้าแม่งยิงโคตรดีวางเท้ายิงดีมากลูกนี้ยิงไม่ง่ายนะครับเพราะไม่จับเลยอะแบบ volley จังหวะแรกเลยอะแปรสวนจังหวะแรกเลยนะครับนะแบบแม่นยำเลยอะนะครับแล้วเสียบใต้คานเลยอะคือยิงดีมากๆแต่ให้คุณดูว่าไอ้พื้นที่ตรงนี้แหละที่อาร์เซนอลเจาะพื้นที่ที่อยู่หน้ากองหลังไปอีกโซนหนึ่งอะนะครับนะจะไม่มีใครประกบเลยจะเป็นผู้เล่นอาร์เซนอลล้วนๆเลยเห็นปะนะครับก็คือไม่มีใครยืนอยู่แถวนั้น การกางเกมแดนกลางของทางอาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้กาง3คนยืน invert อย่างเดียวนะมันมีลักษณะเป็น เหมือน 4-3-3 ยืนห่างอะนะครับ 4-3 ยืนห่างคือทางกานิชชาก้ากับทางโอเดกาดจะยืนสูงใช่ไหมครับสูงกว่าแล้วปาเตยืนต่ำเป็นเบอร์6เลยนะครับแต่ขนาดข้างปาเตเนี่ยไม่ได้เป็น invert full back หรือว่าเป็นเบนไวท์แล้วก็เป็นทางโทมิยาสึครับที่หุบเข้ามามีโทมิยาสึหุบบ้างหุบเข้ามายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางบ้างแต่เขาก็ไม่ได้เล่นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นข้อจำกัดหนึ่งที่ทางแผนอาร์เตต้านั้นเนี่ยต้องปรับก็คือภาระต้องไปอยู่ที่ปาเตในการคุมแดนกลางคนเดียวผมถึงเรียกปาเตว่า the boss ไง boss จัดๆเพราะมึงคุมแดนกลางคนเดียวอยู่นะปกติคุณเจอทีมที่ไล่เยอะบีบบีบเร็วๆอย่างทางซาตันอ่ะมันมี2คนนะครับมันถึงจะดีครับแต่ปาเตเนี่ยครับก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเล่นอยู่คนเดียวไปคนเดียวได้ตลอดไม่ใช่นะครับเพื่อนก็ต้องสลับกันมาดึงความสนใจบ้างอย่างกันชาก้า drop ต่ำลงมาเพื่อมาสร้างทางเลือกบ้าง จังหวะนี้เป็นทางกาเบรียลเคซุส drop ต่ำลงมาเพื่อมาสร้างทางเลือกบ้าง แต่ผมหมายความว่าการคุมหมายว่าโทมัสปาเตคุมบอลตรงกลางให้คุณได้จ่ายบอลเข้ากลางมาเขาไม่ทำเสียบอลเขาครองบอลไว้ได้ แล้วรอให้เพื่อนขยับตัวได้เข้าใจปะไม่ใช่แบบจ่ายมาปุ๊บเสร็จปุ๊บเขาต้องจ่ายต่อทิ้งต่อไปบอลมันเคลื่อนที่ต่อเกมรับมันก็ไอ้เกมรุกมันก็ถอยมันก็อยู่กับว่าคุณจ่ายบอลไปทางไหนเริ่มต้นครึ่งหลังมามาติเนลลี่ครึ่งแรกเนี่ยลาก2ครั้งติดนะครับแม่งเอาไม่อยู่กันหมดไปสุดท้ายไปเส้นหลังอะช็อตสุดท้ายของครึ่งแรกคือลากไปเส้นหลังก็เอาไม่อยู่ครับก็จับไม่อยู่เลยเปิดเข้ามาตรงกลางก็ไม่ถึงมาต้นครึ่งหลังก็ ตะบึงอีกนะครับไม่มีใครหยุดได้เลย2มิดฟิลด์ไม่มีใครหยุดได้เลยครับของทางซาตันนะครับมาเรื่อยเลยครับลากมาดุมๆแต่จังหวะสุดท้ายคุณไปทำอะไรถูกไหมครับจ่ายพลาดแบบเนี้ยนะครับแล้วโอเดกาดได้บอลตัดบอลแดนกลางได้ quick transition ครับเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเร็วทะลวงปึ้งเข้าไปกาเบรียลเคซุสปกติหลุดหายไปแล้วครับแต่จังหวะ sprint สุดท้ายไม่เหลือแล้วครับเนี่ยนาที60ชั่วโมงเดียวนะชั่วโมงเดียวเนี่ยกาเบรียลเคซุสหมดแล้วครับแต่เลี้ยงไปเหมือนคนไม่มีแรงเลยเว้ยก็ขนาดแบบเลี้ยงไปจนถึงกองหลังเขาตามมาทันอ่ะกองหลังคือเซนเตอร์นะไม่มีทางเร็วท่าเนี่ยครับ sprint ลูกเนี้ยมันเห็นชัดเลยเว้ยว่านักเตะหมดแรงมากๆเลยเว้ยหมดแบบที่เปลี่ยนออกนี่ไม่ใช่เพราะว่ากาเบรียลเคซุสกากแล้วแบบย้ายทีมไปเลยไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> นักเตะแม่งไม่เหลือหมดถังแล้วครับเรียกอย่างนี้ดีกว่าถ้าคุณโดนเซนเตอร์วิ่งมาแซงจากข้างหลังได้นี่คือหมดถังหมดถังอย่างแรงคุณควรต้องสงสารอ่ะถูกแล้วโดนอัดทั้งเกมเลยนะครับเนี่ยมันแพ้พลังงานไงแล้วมาโดนลูกตีเสมออย่างเงี้ยพอมันคุมเกมไว้ไม่ได้คุณจากช็อตที่กาเบรียลเคซุสได้ยิงตะกี้นะได้ลากไปยิงตะกี้เนี่ยนาที60อะนาที65โดนตีเสมอนะครับมันหมายความว่าอะไรมัน control เกมไม่ได้ครับและลูกนี้จริงๆก็ไม่ควรโดนด้วยนะครับเพราะว่าไปเจอหลอกนะครับเจอวิ่งหลอกปุ๊บนี่ทะลวงขึ้นมาเลยนะครับ แล้วดูสจวตอาร์มสตรองวิ่งอยู่นี่คืออยู่แบบหลังครึ่งสนามอะ อยู่ข้างหลังอยู่เลยอะตอนช็อตที่แบบได้แทงทะลุมาแต่ปรากฏว่านักเตะของอาร์เซนอลนะครับหมดแรงแล้วเริ่มเหม่อบอกคำนี้นั่นหมดแรงแล้วเริ่มเหม่อครับ ทุกคนแม่งมองไปทั้งหมดเลยนะครับกรานิตชาก้าวิลเลียมซาลิบาโทมัสปาเตมองไปที่ตัวครองบอลหมดเลยครับไม่มีใครสนใจสจวตอาร์มสตรองที่วิ่งดุ่มๆผ่านหน้าโทมัสปาเตลอดหลังกรานิตชาก้าผ่านหน้าซาลิบาไม่มีใครเอาเลยเหมือนเป็นวิญญาณเหมือนมองว่าสจวตอาร์มสตรองคือวิญญาณอ่ะไม่มีใครสนใจเลยมองไม่เห็นผีอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครสนใจเลยปล่อยให้เข้ามาถึงขนาดนั้นเหลือไหมไม่เหลือครับ ไม่มีใครสนใจเลยอ่ะก็วิญญาณก็เลยยิงเข้าไป ตีเสมอ 1-1 นะครับแฟนนอนก็ปวดตับเลยนะครับหลังจากนั้นก็หมดแรงแล้วอาร์เซนอลนะครับไปพยายามโหมจะเล่นเกมรุกขึ้นไปก็มีเกมรับให้ต้องวิ่งมากขึ้นนะโหมขึ้นอ่ะพื้นที่ข้างหลังมันก็เปิดพอโดนสวนมาก็วิ่งใช้พลังงานหนักกว่าเดิมวิ่งกลับมาป้องกันป้องกันไม่ทันโดนจู่โจมว่านี่ลูกเตะมุมนะโดนสวนโดนตอกส้นเข้าพื้นที่ว่างเนี่ยนะครับโอเดกาก็ปิดไม่ทันแล้วมันก็หมดกันหมดแล้วอะพื้นที่กันบานแล้วทีนี้อาร์เซนอลเปิดพื้นที่บานเลยครับเกือบโดน 2-1 ตั้งหลายรอบเปิดตัดเข้าไปลูกนี้ดีนะเขายิงไม่ดีนะครับแต่อาร์เซนอลก็มีจุดตอบโต้ครับพอทำขึ้นมาได้หน้ากรอบโอเดกาดอีกแล้วเห็นไหมโอเดกาดแม่งเล่นโคตรดีโอเดกาดปาเตชาก้าเนี้ยถ้าไม่นับว่าหมดแรงนะมึงต้องโดนอ่ะต้องโดนซานตันไม่โดนได้ยังไงเปิดเกมขนาดนี้คุณดูซาลิซูโดนล่อออกมาครับลายแผงหลังของซานตันมันเลยโก่งลายหลังซานตันมันเลยไม่แฟลตมันเลยไม่เรียบมันเลยไม่ป้องกันเป็นแผงละโอเดกาดก็แทงลูกนี้โหวันนี้โอเดกาดแทงสวยๆ 3-4 ลูกนั้นสวยมากแบบน้ำหนักโคตรดีเลยผมชอบแบบน้ำหนักการจ่ายของโอเดกาดอ่ะมันเนียนอ่ะมันเป็นบอลที่ออกจากเท้าแล้วมันเนียนกริบเลยครับมันแบบลูกมันแบบหมุนสวยๆเลยอะน้ำหนักกองกลางแบบการจ่ายแบบกองกลาง playmaker แบบธรรมชาติจริงๆนะครับจ่ายให้เคซุสอย่างเงี้ยดึงจังหวะนิดนึงแล้วจ่ายต่อให้เคซุสจังหวะโอ้โหเนียนมากบอลมันจังหวะสวยมากครับยกให้ กาเบรียลยกให้ทางกาเบรียลเคซุสลูกครึ่งแรก ปาเตแตะบอลต่อมาให้ไม่จับเลยครับเบิ้ลต่อโค้งๆหาเคซุสโอ้โหแล้วลูกนี้อีกดึงซาลิซูออกมา แตะหลบทีนึงแล้วจ่ายทะลวงขึ้นมาพัวหลุด เข้าพื้นที่ว่างข้างหลังเป็นไงล่ะแผงโก่ง พื้นที่บานเลยถูกไหมครับแต่ลูกแบบเนี้ยนะครับคุณก็ยังยิงไม่ได้อะก็เนี่ยก็คุณก็ดูยิงก็ติดนะครับอย่างเงี้ยมันก็ไม่จบไม่นี่เองอะนะครับท้ายที่สุดมันก็จะพูดยังไงนะครับในเมื่อมันไม่ดีพอนะครับก็คือ มันไม่ใช่ว่ามีปัญหาที่แผนผมบอกให้แต่มันไม่ต่อเนื่องเนี่ยเพราะว่านักเตะมันไม่สามารถที่จะมีพลังงานเล่นในแผนเดิมได้ นะครับ